ถ้าถามผมว่าหนึ่งในทักษะที่สำคัญในการดำรงชีวิตคืออะไร คำตอบของผมคือทักษะในการบริหารและก็จัดการความเครียด หรือว่า stress management นะครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อยู่ในวัยไหน วัยเรียน วัยทำงาน หรือว่าวัยเกษียณเนี่ย ทุกคนไม่สามารถที่จะเจอกับปัญหา แล้วก็โอกาสที่จะต้องประสบพบเจอกับความเครียดได้ เราหลีกเลี่ยงความเครียดไม่ได้เลย แต่เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้วิธีในการจัดการกับความเครียดให้มันหายไปจากเราเร็วที่สุด ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะทลายแล้วก็กำจัดความเครียดได้ และเก็บความเครียดเอาไว้นานๆเนี่ยนะครับ มันส่งผลเสียกับทั้งร่างกาย แล้วก็จิตใจสุขภาพเราส่งผลหนักมากๆเลยนะฮะ เราอาจจะเคยได้ยินกับเทคนิคในการกำจัดความเครียดหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ การใช้การบริหารลมหายใจ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งตัวช่วยที่มาฝากทุกคนนะครับ มันเรียกว่าสารลดความเครียดหรือว่าสารต้านความเครียด ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า Adaptogens เดี๋ยวเราพาไปรู้จักว่าไอ้เจ้า Adaptogens เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันช่วยในการจัดการความเครียดกับเราได้ยังไงบ้างครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
ก่อนที่จะไปพูดถึง Adaptogen เนี่ยผมอยากจะชวนให้ทุกคนมา รู้จักแล้วก็เข้าใจกันก่อนว่า เวลาที่เราต้องเจอกับความเครียดเนี่ยร่างกายของเรามีการตอบสนอง หรือว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงข้างในยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมันสำคัญมากที่เราจะเข้าใจร่างกายเนาะเพราะมันช่วยให้เราสามารถจะบริหารจัดการความเครียดได้เก่งและก็ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆ การศึกษาเรื่องความเครียดเนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มการศึกษามาจากสัตว์ทดลองครับเขามีการทดลองจากหนูก่อน เอาหนูเนี่ยมาเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้มันตึงเครียดให้มันรู้สึกว่าเจอปัญหา แล้วก็ดูซิว่าร่างกายหนูเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ แล้วเขาก็สังเกตได้ว่าสัตว์อย่างหนูเนี่ยครับเวลาที่มันเจอความเครียดเนี่ยร่างกายมันจะค่อยๆเปลี่ยน สาม ระยะด้วยกันนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันเกิดเฉพาะในหนูหรือเปล่า แต่พอศึกษาไปเรื่อยๆ สัตว์ทุกชนิดรวมถึงสัตว์อย่างมนุษย์เราเนี่ยครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายไม่ต่างจากหนูเลย เวลาที่เราเจอความเครียดนะครับ ในอดีตนะครับตอนที่เป็นยุคโบราณเนี่ยนะครับมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีศัตรูที่ไม่เหมือนกับปัจจุบันนะครับศัตรูในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นสิงโตที่มาวิ่งไล่เราตอนที่เราออกไปในป่าหาอาหารมาเลี้ยงเจือจุนครอบครัวนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยศัตรูหรือว่าต้นเหตุของความเครียดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิงโตแล้ว แต่ว่ามันอาจจะเป็นค่าไฟ ค่าน้ำ ค่ารถค่าบ้าน รวมไปถึง เค พี ไอ ต่างๆ ตามที่ทำงานหัวหน้าของเราคือต้นเหตุของความเครียด ปัญหาภายในครอบครัว ปัญหาสุขภาพ เรื่องเงินทอง เหล่านี้คือตัวที่กระตุ้นให้เราเกิดความเครียดได้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าต้นเหตุเหล่านี้ไม่ต่างกับสิงโตเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอมันเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อร่างกายเหมือนกันเหมือนกับตอนที่เราเป็นมนุษย์ในยุคโบราณเลยนะครับ ถามว่าร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง สาม ระยะนี้มันมีชื่อรวมว่า GAS ภาษาเต็มๆของมันคือคำว่า General Adaptation Syndrome มันคือกระบวนการที่ร่างกายเนี่ยตอบสนองต่อความเครียดหรือว่าสิ่งเร้าเหล่านี้นั่นเองครับ สาม ระยะของมันประกอบไปด้วยระยะที่ หนึ่ง Alarm ระยะที่ สอง Resistance แล้วก็ระยะที่ สาม Exhaustion ครับ เราจะไปกันทีละระยะนะครับ เริ่มจากระยะที่ หนึ่ง ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้เราเครียดมันจะเข้าสู่ระยะ Alarm ทันที หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่า fight or flight mode นะครับคือคือการที่ร่างกายเนี่ยกระตุ้นให้เราเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้หรือว่าวิ่งหนีกับสิงโตที่อยู่ตรงหน้า หรือว่าสู้วิ่งหนีกับภัยอันตรายที่เรากำลังต้องเผชิญอยู่นะครับ ถามว่าร่างกายปรับตัวยังไงบ้าง เมื่อไหร่ก็ตามเจอปัญหาครับสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือสมอง ระบบสมองส่วนหนึ่งครับที่เรียกว่า sympathetic system เนี่ยนะครับ มันจะไปสั่งให้หัวใจของเราเต้นแรงขึ้น สังเกตเลยเวลาที่เราแบบเครียดหรือโมโหนะครับ หัวใจเราจะเต้นแรงขึ้นอย่างแรกเลยนะครับ เลือดสูบฉีด อย่างที่สองความดันเลือดจะสูงขึ้น เราจะหายใจแรงขึ้นนะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ นอกจากสมองจะทำงานกระตุ้นสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับ ระบบฮอร์โมนก็จะหลั่งฮอร์โมนบางตัวออกมานะครับ มี สอง ตัวที่ค่อนข้างสำคัญก็คือตัวแรกคนจะรู้จักในชื่อของอะดรีนาลีนกับนอร์อะดรีนาลีนนะครับ เจ้าอะดรีนาลีนเนี่ยมันจะไปเสริมการทำงานของระบบประสาทนะครับที่ทำให้หัวใจเนี่ยมันเต้นเร็วขึ้น เลือดสูบฉีดเพื่อให้เราเนี่ยพร้อมนะครับที่จะสู้กับศัตรูอันตรายนะครับฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งครับที่จะหลั่งออกมาคือคอร์ติซอลครับ เจ้าคอร์ติซอลเนี่ยครับเมื่อหลั่งออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในภาวะที่ alert ร่างกายจะรู้สึกว่ามีพลังงานมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้เมตาบอลิซึมในร่างกายเนี่ยสูงขึ้น คือแป้งที่เก็บเอาไว้ในร่างกายเนี่ยมันจะถูกปล่อยออกมาในเลือดให้กลายเป็นน้ำตาล เพื่อที่เซลล์ต่างๆในร่างกาย จะได้เอาน้ำตาลเนี่ยไปใช้ในการสร้างเป็นพลังงาน เพื่อจะได้มีแรงไปต่อสู้กับภัยอันตรายต่างๆที่อยู่นอกตัวเรานะครับ นี่คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราเมื่อเราเข้าสู่ภาวะ fight or flight mode ก็คือตื่นตัวมีแรงที่จะต่อสู้กับอันตรายนั่นเอง นี่คือเฟสแรกของ GAS เราเรียกเฟสนี้ว่า alarm นะครับ ทีนี้พอร่างกายเนี่ยเข้าสู่ alarm phase แล้วมันก็จะเข้าสู่เฟสต่อไปครับ มันคือเฟสในการ maintain สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือทำให้ร่างกายเนี่ยยังมีพลังงานล้นเหลือเพียงพอที่จะจัดการกับศัตรูหรือว่าภัยอันตรายครับ เฟสนี้ชื่อมันคือ resistance state นะครับ ณ เฟสนี้นะครับร่างกายก็จะ maintain ฮอร์โมนให้มันยังสูงอยู่ไประดับหนึ่งนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยยัง alert แล้วก็ยังตื่นตัว เพราะว่าการจัดการกับปัญหาเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถจัดการได้ทันทีมันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมร่างกายถึงยัง maintain ฮอร์โมนเหล่านี้ให้มันยังสูงอยู่ เพื่อยังให้ร่างกายเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้นะครับทีนี้ร่างกายเนี่ยมันก็ฉลาดมากครับมันรู้ว่าถ้าเราปล่อยให้ฮอร์โมนเหล่านี้มันยังสูงต่อไปเรื่อยๆ คือปล่อยให้ร่างกายอยู่ในภาวะ alert ตื่นตัวตื่นตูมตลอดเวลาเนี่ยครับ มันไม่ดีแล้วก็ไม่ปลอดภัยกับร่างกายเลย เพราะว่าการที่เรา alert เนี่ยมันทำให้ร่างกายเราเหนื่อย เปลืองพลังงาน แล้วมันสามารถจะ damage เซลล์แล้วก็อวัยวะได้นะครับ ร่างกายเนี่ยจะค่อยๆ ลดปริมาณฮอร์โมนทั้งคอร์ติซอลอะดรีนาลีนลงใน phase นี้ครับ จากที่มันค่อยๆ maintain มันสูงขึ้น จะค่อยๆ ลดลงและไต่ระดับลงไต่ระดับลง เพื่อให้มันกลับสู่ภาวะปกติ ก็คือภาวะ balance ซึ่งเป็นภาวะก่อนที่จะเข้าสู่ phase แรกด้วยซ้ำไป ก็คือก่อนที่จะเจอกับภัยอันตรายด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้มันมีสอง scenario ครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ overcome ปัญหา overcome stress ได้เนี่ยนะครับ ร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ คือระดับฮอร์โมนก็จะกลับคืนสู่ภาวะที่มันเป็นภาวะสมดุล หรือว่ามี homeostasis ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ หรือว่าหลอกตัวเองกดปัญหาเอาไว้ ไม่มีการระบายความเครียดออกมาเลย สะกดจิตว่าเฮ้ยเราเคลียร์ปัญหาได้แล้ว ใช้ชีวิตต่อ แต่ร่างกายเนี่ยมันรู้ครับ ต่อให้คุณจะสะกดจิตว่าคุณไม่เครียด ร่างกายมันรู้ว่าคุณเครียด มันก็จะยังหลั่งฮอร์โมนต่อไป หัวใจยังเต้นเร็วกว่าเดิม blood pressure ก็คือความดันเลือดยังสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ฮอร์โมนก็ยังสูงขึ้นกว่าเดิม ร่างกายก็จะเรียนรู้ในการอยู่กับมันแหละทั้งทั้งที่ไม่ควรจะอยู่นานเกินไป แต่ก็ก็ทนไปทนไปเรื่อยๆนะครับ จุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นจุดแตกหักแล้วก็ย้อนกลับไม่ได้ และมันจะพาร่างกายเข้าสู่ stage ที่ สาม ซึ่งเป็น stage ที่ชื่อว่า exhaustion นะครับ exhaustion เป็นคำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย มันเป็นการบอกว่าไอ้เจ้า stress hormone ที่มันพุ่งสูงเนี่ยมันใช้หมดแท้งแล้วหมดตัวแล้วอ่ะเราไม่สามารถที่จะปล่อยให้ร่างกาย alert และมีพลังไปมากกว่านี้ได้แล้ว มันจะดิ่งลงฮวบทันที ก็คือจากร่างกายมีพลังงานในการต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างภายนอก เป็นร่างกายไม่เหลือพลังงานเลยในการต่อสู้กับอะไรก็ตาม ตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกของเรามันจะกลายเป็นภาวะที่เหมือนกับหมดหวัง hopeless ไม่มีกำลังใจ ถ้าเกิดว่าใครเครียดหนักมากในที่ทำงานน่ะมันจะเข้าสู่ภาวะ burn out ครับ คือไม่อยากจะต่อสู้กับอะไรแล้วอะร่างกายรู้สึกอ่อนล้า หมดแรง เหนื่อยสุดๆ ไม่อยากทำอะไรเลย แทบจะไม่อยากจะอยู่ต่อบนโลกใบนี้ด้วยซ้ำนะครับ นั่นคือภาวะของ exhaustion ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจภาพนี้ก่อนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอความเครียดอะไรก็ตามที่เป็นภัยอันตรายกับความรู้สึกของเรา ร่างกายจะเข้าสู่ สาม ภาวะนี้ ตอนแรกคือ alarm ฮอร์โมนพุ่งพรวดเลยนะครับ ภาวะที่ สอง คือ resistance คือการ maintain ฮอร์โมนและฮอร์โมนจะค่อยๆลดกลับสู่ระดับปกติ แต่ถ้าใครไม่สามารถ overcome เอาชนะความเครียดได้ มันจะไปต่อจนถึง exhaustion ก็คือฮอร์โมนหมดแท้งเกลี้ยง ร่างกายไม่เหลือพลังงานอีกต่อไป แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเข้าสู่ exhaustion เนี่ยนะครับ เราจะกลายเป็นภาวะที่เรียกว่า chronic stress ก็คือ มีภาวะเครียดเรื้อรัง แล้วถ้าเกิดร่างกายเข้าสู่ภาวะ exhaustion นะครับ จะเกิดโรคต่างๆตามมานะครับ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ โรคที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ไม่ว่าจะเป็น depression คือความซึมเศร้า หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับสมอง หรือว่าอารมณ์อย่างเช่น ไบโพล่า ก็จะเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับ ถ้าถามว่าการที่เราต้องเจอกับความเครียดเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันดีไหม ต้องบอกว่าคอร์ติซอลเนี่ยนะครับหลายๆคนมักจะมองภาพมันเป็นฮอร์โมนที่แย่ แล้วเรามักจะได้ยินคอร์ติซอลฮอร์โมนก็จะผูกกับความเครียด คือมีคอร์ติซอลเมื่อไหร่แสดงว่าเราเครียดมันเป็นเรื่องไม่ดี แต่ผมอยากจะล้างความคิดนั้นสมัยนะครับ จริงๆแล้วคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนแห่งการ alert คือทำให้เรามีพลังในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยซ้ำไป การมีคอร์ติซอลในระดับหนึ่งที่พอดีพอดีไม่เยอะจนเกินไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับร่างกายนะครับ ตอนที่เราตื่นนอนใหม่ๆทุกเช้าคอร์ติซอลเราจะสูงที่สุดของวัน มันมีเหตุผลของมัน เพราะทำให้ร่างกายเราพร้อมที่จะออกไปทำมาหากิน ออกไปล่าสัตว์ ไปหาของกินกลับมาให้ครอบครัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครตื่นมาตอนเช้าแล้วไม่มีคอร์ติซอลเลยคอร์ติซอล drop มากๆน่ะคุณจะไม่มีแรง วันนั้นคุณจะไม่อยากทำอะไรเลย คุณจะเบื่อโลกมากๆ เพราะฉะนั้นการมีคอร์ติซอลในระดับหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้ร่างกายของเราเนี่ยเจอกับความเครียดบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยผ่านไอ้ loop GAS บ่อยๆ ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ เอาจริงๆ มันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับร่างกายเท่าไหร่เนาะ อย่างที่บอกไปว่าการที่เราหัวใจเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าความดันเลือดพุ่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เส้นเลือดภายในของเราเนี่ยเกิดความเสียหาย พอเกิดความเสียหายปุ๊บ เจ้าถุงไขมันต่างๆเนี่ยมันสามารถจะไปสะสมได้แล้วเกิดเป็น plaque ทำให้มีโอกาสเป็นโรค cardiovascular disease โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินเลือดหรือว่าโรคหัวใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ อย่างที่บอกไปว่ามันปล่อยน้ำตาลเข้ามาในเลือดมากเกินไป เอฟเฟกของการที่มีคอร์ติซอลมันไม่ต่างกับการที่เรากินของหวานเลยครับ คือเราจะมีน้ำตาลในเลือดอยู่เยอะ การที่มันมีบ่อยๆบ่อยๆกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆ มันก็ส่งผลทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเป็นเบาหวานได้เช่นกันนะ negative effect ของความเครียดยังไม่หมดเท่านี้ครับ ถ้าเราเครียดบ่อยๆเนี่ย จังหวะที่เราเครียดเนี่ยครับ ร่างกายเนี่ยมันจะ shift เลือดให้อยู่ในแกนกลางลำตัวมากขึ้น คือร่างกายเนี่ยจะส่งเลือดไปเลี้ยงแขนหรือขาหรืออวัยวะที่อยู่ไกลๆจากหัวใจหรือสมองเนี่ยน้อยลงนะครับ รวมไปถึงอวัยวะสืบพันธุ์ของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเครียดบ่อยๆ ไม่แปลกใจเลยว่าในผู้ชายเนี่ยทำไมอวัยวะเพศถึงไม่ค่อยแข็งตัวหรือเกิดเป็นโรค erectile dysfunction ได้นะครับ คือนกเขาไม่ขันนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้หญิงเองนะครับก็ส่งผลกระทบเช่นกันนะ เอาจริงๆทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ส่งผลกระทบเช่นกันหลายๆคนถ้าอยู่ในภาวะเครียดนะครับ จะสังเกตได้ว่าการจะมีลูกเนี่ยค่อนข้างยากเพราะมันไปกระทบกับระบบสืบพันธุ์คือเลือดหรือฮอร์โมนต่างๆที่เกี่ยวกับสืบพันธุ์เนี่ยมันจะทำงานได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าร่างกายเลือกที่จะให้ความสำคัญหรือให้ priority กับอวัยวะอื่นที่สำคัญกว่าคือสมองแล้วก็หัวใจคือหัวใจกับสมองมันสำคัญกว่ามันขาดไม่ได้อะแต่อวัยวะไม่ว่าแขนขารวมถึงอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยมันทิ้งเอาไว้ก่อนได้ในขณะที่เราเครียดนะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราควรจะบริหารจัดการความเครียดได้ดีนะครับแต่ละคนเนี่ยน่าจะมีวิธีการ คลายความเครียดหรือว่า manage stress ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนอาจจะเลือกการนั่งสมาธิ บางคนอาจจะเลือกการดูแลลมหายใจ ผมเองก็มีเทคนิคของผมนะครับ ผมแชร์ให้ทุกคนฟังนิดนึงแล้วกัน ของผมเองเวลาที่ผมเครียดนะครับ ผมไปลงกับการยกน้ำหนัก เพราะว่าเวลาที่ผมยกน้ำหนักนะครับ ด้วยความที่น้ำหนักมันหนักมากอ่ะ มันทำให้เราต้องโฟกัสกับการยกไม่ให้น้ำหนักเนี่ยมันหล่นมาทับตัวเรา ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเกิดอันตรายได้หรือได้รับบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ผมยกน้ำหนักเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ผมหยุดคิดเรื่องที่มันทำให้ผมเครียด โฟกัสทั้งหมดผมมาอยู่ที่ตรงหน้าในการยกน้ำหนัก ตลอด หนึ่ง ชั่วโมงนั้นนะทำให้ผมคลายเครียดไปได้ ด้วยความที่มันทำให้ผมลืมสิ่งที่มันทำให้ผมเครียดนะครับ ในขณะเดียวกันหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ เราจะมีฮอร์โมนแห่งความสุขที่เป็นพวกตระกูล happiness hormone ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโดปามีน เซโรโทนินอันนี้หลั่งออกมาด้วยทำให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้น แม้ว่า root cause ของปัญหาที่ทำให้เราเกิดความเครียดเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้หายไป เรายังเคลียร์ปัญหานั้นไม่ได้สักทีเดียว แต่หลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้น มีพละกำลังมากขึ้น และมีสติมากขึ้นในการค่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการกับปัญหานะครับ มันเป็นการ take a break จากปัญหาได้ดีแทนที่เราจะจมอยู่กับปัญหา เพราะฉะนั้นสำหรับผมเองเนี่ย การออกกำลังกายช่วยมากๆนะครับ จริงๆมีอีกหลายอย่างที่ทำได้ครับ เช่นการช่วยตัวเองหรือการมีเซ็กส์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิธีในการลดความเครียดได้นะครับ หลายๆครั้งจะเห็นว่าการที่เราได้นอนกับแฟน แม้ทั้งการกอดหรือการมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักของเรา partner ของเราเนี่ยมันช่วยคลายเครียดได้ เพราะมันหลั่ง happiness hormone ได้เช่นกันนะครับงั้นลองไปเลือกใช้ดู แต่วันนี้เนี่ยผมมีอีกหนึ่งตัวช่วย ซึ่งผมก็เพิ่งจะไป explore แล้วก็เรียนรู้จักกับมัน แล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะครับ สิ่งสิ่งนี้มันเรียกว่า adaptogens หรือว่าเป็นสารต้านความเครียดครับ ถ้าไปดูตาม literature หรือว่าอ่าน article paper เนี่ยคำว่า adaptogen เนี่ยเป็นคำที่ค่อนข้างกว้างๆมากๆเลยครับ definition มันค่อนข้างหลวม ถ้าไปอ่าน definition มันอาจจะงงด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะมันมันคืออะไรกันแน่วะ adaptogen นะครับทางการเนี่ยมันคือสารนะฮะที่ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะ adapt ก็คือปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปทั้งโลกภายนอกและก็ภายในร่างกาย ฟังแล้วงงไหมผมเองนะอ่านก็งงมันมันช่วยอะไรกันแน่วะแต่ถ้าเกิดว่าจะอธิบายใน context ของ stress เนี่ยนะครับ adaptogen มันคือสารที่ช่วยในการปรับสมดุลของปริมาณคอร์ติซอลฮะถ้าคอร์ติซอลมันเยอะเกินไป adaptogen สามารถที่จะมาช่วยลดให้มันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ก็คือแทนที่เราเครียดก็ช่วยเราคลายเครียดได้นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าร่างกายของเราตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในภาวะ fatigue คือมันเหนื่อยล้ามากเบื่อโลกไม่มีแรงเลย ก็คือคอร์ติซอลเราต่ำเกินไป ไอ้เจ้า adaptogen เนี่ยครับมันก็สามารถจะเพิ่มปริมาณคอร์ติซอลให้มันกลับขึ้นมาสมดุลอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมได้ทำให้เรามีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกของ adaptogen ต่อร่างกายครับคือทำให้ร่างกายเนี่ยมีพลังขึ้น หรือว่าสามารถที่จะทนทานต่อสู้กับสิ่งเร้าที่มันทำให้เรารู้สึกกดดันเครียดได้มากยิ่งขึ้น กินแล้วมีผลดี ในการ balance คอร์ติซอลนั่นแหละนะครับแล้วถามว่าเจ้า Adaptogen นี่มันมันมาจากไหน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นสารสกัดที่มาจากพืชนะครับ ส่วนใหญ่มันคือสมุนไพรทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเอา Adaptogen เข้าร่างกายเนี่ยก็หนีไม่พ้นกับการกินเข้าไปนะครับ กินเข้าไปแล้วมันทำงานยังไง จริงๆ นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาเหมือนกันนะครับ ว่าไอ้เจ้าสารพวกนี้มันไป จัดการกับเซลล์หรือว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายยังไง ผมก็ไปพยายามอ่านงานศึกษามานะครับ เจอว่ามีการทดลองหนึ่งครับ เขาเลี้ยงเซลล์ประสาทอยู่ในห้องแลบนะครับ แล้วเขาก็ใส่ Adaptogen เข้าไปแต่ละตัวแต่ละตัว แล้วก็ดูซิว่าไอ้เจ้าเซลล์ประสาทเนี่ยมันมีการทำงานที่มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง สิ่งที่เขาเจอก็คือว่าจีนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมความเครียดหรือว่า stress regulators รวมไปถึงการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยครับ มันทำงานได้ดีขึ้นเหมาะสมขึ้นกับร่างกายของเรา แล้วเขาบอกว่าหลักการ mechanism ของมันเนี่ยคล้ายๆกับเมลาโทนินเลยครับ เมลาโทนินเนี่ยมันเป็นสารที่ทำให้ร่างกายเนี่ยครับอยู่ในภาวะ relax ผ่อนคลาย สงบหรือว่า calm นะครับ เพราะฉะนั้น Adaptogen ทำงานได้คล้ายๆกับเมลาโทนิน คือทำให้ร่างกายเนี่ยสงบลง แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับ เราไปดูดีกว่าว่า Adaptogen ที่บอกว่าไอ้เป็นสารที่มาจากพืชเนี่ยมีพืชอะไรบ้างอะที่เรากินได้บ้างนะครับ ผมไป list มาให้นะครับ มีดังนี้ครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มโสมครับ โสมนี่เป็นตัวหลักเลยที่มี Adaptogen เยอะ ไม่ว่าจะเป็นโสมจากชาติไหนนะครับ โสมเอเชีย โสมฝรั่ง หรือแม้กระทั่งโสมอินเดียนะครับ โสมเนี่ยภาษาอังกฤษคือ ginseng นะครับ โสมอินเดียภาษาอังกฤษคือ ashwagandha หลายคนอาจจะเคยได้ยิน ashwagandha ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างมาเลยนะครับ มีสารสกัด ashwagandha ออกมาเยอะมากขึ้น แล้วก็มีการทำ marketing ว่ามันสามารถจะช่วยทำให้เราคลายเครียดลด anxiety ได้นะครับ เพราะมันเป็น adaptogen นะฮะ นอกจากพืชตระกูลโสมแล้วเนี่ยครับ ก็ยังมี astragalus ภาษาไทยเนี่ยครับมันคืออึ้งขีครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นสมุนไพรจีนนะที่ผมสังเกตมี cordyceps ก็คือถั่งเช่า มีโกจิเบอรี่ก็คือเกากี้นะครับ มีเจียวกู้หลาน มีเห็ดหอม เห็ดหลินจือ ถ้าไทยๆหน่อยเนี่ยครับจะมีขมิ้น ชะเอมเทศ มะรุม มะขามป้อม แล้วก็ใบกะเพราครับ พืชเหล่านี้ครับ ถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีฤทธิ์มีความเป็น Adaptogen คือสามารถช่วยปรับสมดุลของคอร์ติซอลได้นะครับ ถามว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะกินมันยังไง คือถ้าอันไหนที่มันสามารถจะใส่ไปในอาหารได้ ก็สามารถจะกินเป็นอาหารนะครับ หรือถ้าอันไหนสามารถจะทำเป็นเครื่องดื่มได้ อย่างเช่นหลาย ๆ ตัวเนี่ยสามารถจะบดแห้ง แล้วก็สามารถเอามาชงเป็นชาแล้วก็ดื่มเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการจะกินสารเหล่านี้นะครับ หรือถ้าเกิดไม่กินเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็สามารถจะกินเป็น supplement เพราะหลาย ๆ บริษัทเนี่ยก็สกัด active compound มาใส่เป็นแคปซูลแล้วก็ให้เรากินด้วยนะครับ แต่กินยังไงให้ปลอดภัยล่ะ ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นสารสกัดจากพืชนะครับ หลักการเดียวกันเลยคือสารสกัดจากพืชแล้วเป็น supplement เนี่ยมันไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนว่า วันหนึ่งอ่ะควรจะกินอยู่ที่โดสประมาณเท่าไหร่ มันถึงจะปลอดภัยกับร่างกายระยะยาวนะครับ ไม่มีตัวเลข อาร์ ดี เอ อาร์ ดี ไอ อะไรทั้งสิ้น ซึ่งต่างกับวิตามินนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ คือการอ่านฉลากก่อนละกันว่าตามฉลากเนี่ยเขา recommend ให้กินเท่าไหร่ อย่ากิน overdose กว่านั้นนะครับ ถามว่าทำไมถึงให้อ่านฉลาก เพราะว่าอย่างในประเทศไทยเองนะครับ แม้ว่ามันจะไม่มีกฎหมายที่มาคุ้มครอง supplement แบบจริง ๆ จัง ๆ เหมือนกับยาเนี่ยครับ แต่ว่าหน่วยงานที่ดูแลในการ authorize ไอ้เจ้าสินค้าเหล่านี้ให้นำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีการเช็คโดสของสารต่างๆ ที่เป็น active compound อยู่แล้ว เขาจะมี limit ไว้อยู่นะครับ มันจะไม่มีทางเกิน limit ที่หน่วยงานเหล่านี้มองว่ามันปลอดภัย เพราะฉะนั้นมันจะ safe ระดับหนึ่งนะครับ อย่างที่ สอง คือควรจะปรึกษาหมอก่อนที่จะกินนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีโรคประจำตัวหรือต้องกินยาอะไรที่เป็นยาประจำนะครับ เพื่อดูว่าสารเหล่านี้มันมีแนวโน้มมีสิทธิ์ไหมที่มันจะไปรบกวนการรักษาของคุณหมอ อย่างที่บอกไปว่าสารเหล่านี้มันไปปรับระดับของคอร์ติซอลนะครับ บางทีโรคบางอย่างอาจจะต้อง maintain ให้คอร์ติซอลสูงขึ้น หรือโรคบางอย่างควรจะ maintain ให้คอร์ติซอลต่ำลง ซึ่งสารเหล่านี้มันไปกระทบกับระดับคอร์ติซอลเลเวลนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีผลได้ควรจะปรึกษาคุณหมอนะครับ ทีนี้การกินครับ แต่ละคนมีการตอบสนองต่อสารเหล่านี้ไม่เหมือนกันทั้งในมุมของ effectiveness ก็คือโดสที่มันจะ effective กับโดสที่ทำให้เกิดอันตราย แต่ละคนไม่มีทางเหมือนกันเลยร่างกายเราไม่เหมือนกันนะครับ เรามีหน้าที่ต้องลองและมอนิเตอร์ตัวเอง อย่างแรกเลยคือเราควรจะเริ่มจากโดสน้อยๆก่อนนะครับ เวลาเราไปซื้อเนี่ยโดสส่วนใหญ่ของสารสกัดจากพืชมักจะอยู่ในหลักร้อยมิลลิกรัมนะครับ เหตุผลว่าทำไมมันถึงมักจะเป็นหลักร้อยก็คือตั้งแต่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ไปจนถึง พัน มิลลิกรัม เหตุผลก็คือว่าเวลาที่เขาทำ clinical trial เนี่ยครับหรือว่า study ในการทำวิจัยเนี่ยนะครับเขามักจะเลือก range ประมาณนี้แหละ นะครับศึกษาในคนหรือศึกษาในสัตว์ เป็นระยะเวลาสั้นๆก็คือ สองถึงสาม เดือน และส่วนใหญ่ผลการทดลองมักจะออกมา positive บริษัทก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้นะครับมาใช้ในการผลิตแคปซูลเป็นโดสนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าการทดลองส่วนใหญ่มักจะ limit อยู่ที่ สองถึงสาม เดือน คือไม่เคยทำไประดับปีเลย เราไม่มีทางรู้เลยว่า long term use ของมันเนี่ยผลจะเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มจากค่อยๆ ลองเลือกโดสที่ต่ำที่สุดก่อน แล้วดูซิว่ามัน work ไหม ถ้ามันยังไม่ work เนี่ยเราอาจจะอ่ะค่อยๆ ขยับโดสไปทีละนิดนึงแล้วสังเกตตัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครกินถึงโดสที่มันแบบเป็นหลักร้อย หรือแม้กระทั่งใกล้ๆหลักพันนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ควรจะกินติดต่อกันเกิน สอง อาทิตย์นะครับ กิน สอง อาทิตย์แล้วมีช่วง take a break หรือพยายาม rotate หมุนเวียนสารในการกินนะครับ เพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ยมันเคยชินกับสารเหล่านี้ เพราะมีการศึกษาเจอว่าถ้าเรากิน Adaptogen นานเกินไปเนี่ยหลักการมันคล้ายๆกับคาเฟอีนเลยครับ กินจนมันไม่ช่วยอะไรแล้ว เพราะว่าร่างกายมันจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ต้านทานไม่เกิดเอฟเฟกอะไรนะครับ การที่เรา take a break บ้างเนี่ยมันก็ยังทำให้เราไม่ดื้อและยังทำให้มัน work กับร่างกายของเราอยู่เสมอนะครับงั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะมือใหม่หัดเริ่มทาน Adaptogen ผมแนะนำหลักช่วง สิบ มิลลิกรัมครับ ยี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัม เป็นระยะเริ่มต้นกินประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัม Daily หรือว่าทุกๆวันเนี่ยน่าจะค่อนข้าง safe กับร่างกายนะครับ แล้วก็ถ้ากินนานเกินไปแล้วเป็นแบบเป็นหลักเดือนแล้ว take a break บ้างก็จะ safe ที่สุดครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับวันนี้เนี่ยผมก็พาทุกคนมารู้จักกับคอร์ติซอลมากยิ่งขึ้นนะครับว่าจริงๆแล้วคอร์ติซอลเนี่ยไม่มีเลยก็ไม่ดี มีมากไปก็ไม่ดี การ maintain คอร์ติซอลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเครียด ควรจะรีบจัดการตัวเองให้คลายเครียดแล้วก็กำจัด root cause ของความเครียดไปให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยให้มันเรื้อรัง อย่าหลอกตัวเองว่าเราไม่เครียดแล้วทั้งที่เราเครียดอยู่ เพราะคุณหลอกร่างกายไม่ได้ แล้วถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยร่างกายคุณเนี่ยจะ damage แล้วก็ได้รับความเสียหายนะครับ ลองไปหาวิธี manage stress ที่มัน work กับคุณดู วันนี้แนะนำหนึ่งตัวช่วยก็คือ Adaptogen ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าลองมาหลายวิธีแล้ว อยากจะลองวิธีใหม่ๆบ้าง แล้วเลือกที่จะลองใช้ Adaptogen ลองไปหาความรู้เพิ่มเติมดูนะครับ และใช้ Adaptogen ให้ถูกวิธีก็จะเป็นประโยชน์มากกว่าโทษกับร่างกายของเราครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, Eye Opening for Your Ears.